Okay, I think it's start already, baby.
Mm.
Mm. Why why is be like this, baby? This side. Uh, can be this side or not?
Mm.
Hmm? Is they be okay เนาะ
Ja.
อืมโอ้เออ
Nej.
เน่
Take the other side.
Okay. Mm. Take another side like this.
Mm. Ja.
Okay. Take another side, but why? I can't understand why. Maybe can be like this.
Nej.
Ne?
Nej.
They have uh
Det går inte från andra hållet eller?
they they go in there.
Okay, then you have to go like that.
Uh okay. They go in. Okay. Hello. โอ้ย <laughs> ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า ทักทายทักทายจ้าพี่น้องเหงาเหงาจ้าเหงาเหงาจ้า ก็เลยเข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาเนาะจ้า ทักทายกัน เล็กบ่รู้ว่าโดนโดนเติบแล้วจ้าโดนอ่าโดนเติบแล้วเล็กเล็กบ่ได้เข้ามาไลฟ์จ้าพี่น้องบ่บ่ได้เข้ามาไลฟ์สด บ่รู้ว่า บ่รู้ว่ามันสิอันนี้ถูกบ่ <laughs> Jag vet inte, älskling. Mm.
Mm.
Ja, vi får se.
Mm.
จ้ะ อือฮึ จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า โดนแล้ว โดนแล้วจ้า เล็ก เล็กบ่ได้เข้ามาทักทายจั่งซี้จ้ะ ไอ้ คือจั่ง โอ๊ย <laughs> โอ๊ย สวัสดีจ้า ยายนุจ้า ยายนุจ้า สวัสดีจ้า และไอ้ เล็กห่างหายไปโดนจ้า เล็กห่างหายไปโดนเลยจ้า เล็กก็เลยเข้ามาทักทายจ้า โอ๊ย เล็กขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กเนาะจ้า พอดีไอ้อยู่อยู่สวีเดนตอนนี้เป็นเวลาประมาณในเป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วจ้า ก็พากันนอนบ่หลับจ้ายายนุจ้า ไอ้เล็กนอนบ่หลับจ้า เว้าไปเว้าไปว่าซั้น <laughs> ยายนุบอกว่าเว้าไปเว้าไป เล็กคือจั่งแบบว่าเป็นเป็นคือตื่นน่ะจ้ะ เป็นคือตื่นแหมยายนุจ๋า เป็นคือแบบว่า โดนโดนโดนเรามาไลฟ์เที่ย โดนโดนเรามาไลฟ์เที่ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เล็กก็บ่รู้คือกันว่าเล็กสิเว้าอันใดถูกเว้าอันใดผิดน่ะจ้ะ อ่า สิเฝ้าให้ โขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะยายนุจ๋าเดี๋ยวเล็กสิกลับเข้าไปหาเด้อจ้ะช่วงนี้ยายนุจ๋าเล็กเล็กเฮ็ดงานจ้ะเล็กเฮ็ดงานเล็กก็เลยเลยบ่ได้เข้าไปหาพี่ๆน้องๆเราปานใดจ้ะเล็กก็เลยอืมจั่งใดล่ะเนาะจ้ะยายนุจ๋าเล็กเล็กก็รู้อยู่ว่าอ่าพี่ๆน้องๆเราก็เข้าใจอยู่จ้ะเข้าใจอยู่ว่าการที่แบบว่าเรามีงานมีการแล้วก็มันมันก็บ่แม่นว่าเรื่องง่ายเนาะจ้ะที่ว่าอ่าหลังจากเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วเราสิมานั่งเฝ้าน่ะจ้ะก็เอาส่ำที่ที่เล็กเฮ็ดได้เล็กก็พยายามสิไปหาผู้นั้นผู้นี้จ้ะพี่น้องแต่ก็บ่บ่บ่ไปถึงพี่ๆน้องๆเราผู้ใดปานใดน่ะจ้ะพี่น้องเล็กเล็กก็ขอโทษหลายๆเนาะจ้ะขอโทษในผ่านผ่านผ่านทางนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กก็ขอโทษหลายๆถามว่ามันอยากไปหาบ่พี่น้องจ๋าเล็กอยากไปหาจ้ะเล็กอยากไปหาพี่ๆน้องๆเราอยากไปแต่ก็ด้วยความที่ว่าเราเฮ็ดงานเรากลับมาแล้วเราเมื่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ากลับมาแล้วก็เมื่อยแล้วก็บ่บ่ได้เข้าไปหาพี่ๆน้องๆเราปานใดจ้ะเล็กเล็กก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะก็ก็เฮ็ดส่ำเล็กเฮ็ดได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดส่ำส่ำเล็กเฮ็ดได้นะจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กเนาะจ้ะ
Älskling. Flip the phone this way.
อ่า Jag jag vet inte hur man kan göra ไอ้พ่อใหญ่บอกว่าให้เล็กไอ้เฮ็ดเฮ็ดไอ้เฮ็ดเฮ็ดโทรศัพท์อีกทางหนึ่งว่าซั้นจ้ะเอ้ามัน but baby the lock jag vet inte mm det mm
Okej.
alright yeah
Ja.
ja man kan göra den här right โอ้ <laughs> เล็กขอโทษหลายๆจ้ะพี่น้องเล็กเล็กขอโทษหลายๆก็คือจั่งปานปานปานเฮ็ดใหม่น่ะจ้ะปานปานคือบ่เคยไลฟ์จักหน่อยน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กเล็กก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นอ่าปกติแล้วมันสิเป็นลายนอนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าปกติแล้วมันมันมันสิเป็นลายนอนจ้ะแต่บาดนี้เอาไปเอามาแล้วมันเป็นลายตั้งเล็กสามารถอ่าเล็กเล็กบ่รู้ว่ามันมันต้องไปประมาณใดนะจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาเลาเลามาเปลี่ยนให้เล็กแล้วเลามาเปลี่ยนให้เล็กแล้วเล็กก็เลยบอกว่าเออมันมันคือขึ้นกุญแจบอกว่าล็อกแหมพี่น้องจ๋าเล็กก็เลยเล็กก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นจั่งใดนะจ๊ะเล็กก็บ่รู้ก็เลยว่าโอเคไปประมาณนี้ก็ได้จ้ะเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กขอบคุณหลายๆจ้ะสามล้านดวงใจเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กขอบคุณหลายๆจ้ะอ่าสวัสดีจ้าสาวไทยอ่าสาวสาวไทยในต่างแดนจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิอ่านคอมเมนต์ทางพี่ดีกว่าไอ้สายตาบ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า Hej.
โชคดีครับ
<laughs> โชคดีครับ It's it's not good for show everybody.
Mm-hmm.
That is not nice.
Mm-hmm.
Okay. Yes. You're through that.
Bullshit.
จ้าพี่น้อง <laughs> ยิ้ม ยิ้มสู่จ้ะพ่อใหญ่นุพ่อใหญ่นุค่ะว่าซั่นจ้ะอ่าสาวสาวผู้ไทยว่าซั่นจ้ะสวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิเดี๋ยวเล็กสิอ่านคอมเมนต์เนาะจ้ะพี่น้องจ้าอ่าตอนนี้ทางทางทางยุโรปเฮาก็น่าสิน่าน่าสิดึกจักหน่อยล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้าดึกจักหน่อยแล้วตอนนี้ก็อ่าสวีเดนสวีเดนก็เป็นเวลาอ่าเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสี่ทุ่มกว่าแล้วก็ก็คือว่าล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็มันนอนบ่หลับพี่น้องจ๋านอนบ่หลับจ้า นอนบ่หลับก็เลยเข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเราจ้ะพี่น้องจ๋าทักทายพี่ๆน้องๆเราจ้านั่นเห็นบ่เล็กมาเบิ่งในทางอันนี้จ้ะพี่น้อง เล็กเล็กมาเบิ่งในทางนี้เล็กบ่รู้ว่าเล็กเล็กสิกลับกล้องจั่งใดกลับกล้องแนวใดจ้ะเล็กอยากให้มันเต็มจ้ะเล็กอยากให้มันเต็มเล็กก็บ่รู้ <laughs> กลับมาเต้นเต้นเต้น เล็กก็เป็นว่าบ้าเด้อพี่น้องจ๋าอย่าไปซีเรียสจ้ะชีวิตของเราพี่น้องจ๋าซีเรียสมาพอแรงแล้วอ่าบางเวลาเราก็เฮ็ดให้มันบ่ต้องไปซีเรียสนำมัน ความซีเรียสเก็บไว้ในใจ <laughs> เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กสิมาอ่านคอมเมนต์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋าเล็ก Time to be happy Channel by เล็กสวีเดนมาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามากับเสียงแจ้วแจ้วจ้ะพี่น้อง เสียงแจ้วแจ้วออกสิ คันสิว่าคันสิว่าเล็กเล็กก็บ่รู้ว่ากฎกฎอ่ากฎกฎอ่า พี ยู เฮาจั่งใดเนาะถ้าสมมุติเว้าเว้าอ่าเขาว่าจั่งใดล่ะเว้าเว้าตามภาษาบ้านเราเนาะจ้ะเว้าตามภาษาบ้านเราเล็กนี่สิออกจากแบบว่าเสียงนี้ออกจากคุณได้มาจากอะไรกัน คือแบบว่าถ้าถ้าสิเว้าออกไปว่าคำว่านางนี่อ้อล้อจังเลยประมาณนี้เสียงเสียงน่ะจ้ะอยากเว้าหลายไปกว่านั้นอยู่พี่น้องย้านผิดกฎจ้ะย้านผิดกฎเดี๋ยวเล็กมาอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าอ่านคอมเมนต์จ้ะขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ อย่าลืมกดอันนี้ให้เล็กนะเด้อจ้าพี่น้องจ้าเขาเอิ้นอีหยังอะกดโป้นะจ้าพี่น้องอย่ากดลงเด้อกดลงเล็กโป่งเลยเด้โป่งโป่งเลยเด้จ้าพี่น้องฮู้บ่กดจั่งซี้น่ะผู้ใดพี่ๆน้องๆเฮายังทันได้กดจั่งซี้ให้เล็กออกไปกดให้เล็กเดี๋ยวนี้ณบัดนาวจ้าพี่น้องอย่าซีเรียสเด้อจ้าพี่น้องเล็กเว้าหัวหัวขำๆไปจ้าพี่น้องหัวหัวขำๆเข้ามาหาเล็กส่ำนี้เล็กก็ภูมิใจหลายขอบคุณหลายๆจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องเล็กมาตอบคอมเมนต์จ้ะเล็กมาตอบคอมเมนต์ <laughs> <laughs> เมื่อกี้เล็กบอกว่า เล็กบอกว่าอย่าลืมกดอันนี้ <laughs> อ้อเล็กเห็นแล้วขึ้นมาอีกสองแล้วสองไลก์แล้วขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> เล็กเว้าเล่นเด้อจ้ะกดบ่กดก็บ่เป็นหยังว่าแต่ไอ้เข้ามาเบิ่งเล็กจ่มเล็กเว้านี่ก็โอ้ยภูมิใจสุดๆแล้วจ้ะมีความสุขสุดๆแล้วจ้ะโอเคจ้ะอ่าเล็กเล็กเล็กขออ่านคอมเมนต์เนาะจ้ะอ่ายายนุจ้ะยายยายนุเล็กขอบคุณหลายๆจ้ะคนแรกที่เขามาหาเล็กสวัสดีจ้าน้องเล็กว่าซั่นจ้ายายหนูบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายายหนูจ้าเล็กเล็กเล็กสวัสดีหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆนะเว้าไปเว้าไปว่าซั่นจ้ายายหนูบอกว่าให้เล็กเว้าไปเว้าไปสิเฝ้าให้ดอกว่าซั่นจ้าเฝ้าเด้ออย่าหนีไปไสเด้ออย่าหนีไปไสเด้อยายหนูเดี๋ยวเล็กสิกลับไปหาเดี๋ยวเล็กสิกลับไปหาอยู่จ้าช่วงนี้ก็อ่าก็คือว่าล่ะเนาะจ้าเล็กเล็กเฮ็ดงานจ้าเล็กก็บ่ได้เข้าไปหายายหนูอีหลีโดนแล้วจ้าโดนแล้วเล็กขอโทษขอโทษหลายๆจ้าเดี๋ยวเล็กสิกลับเข้าไปฟังเสียงร้องอ่าเสียงเพลงม่วนๆเนาะจ้ะเสียงเพลงม่วนๆอันไพเราะจ้ะของยายหนูของเราเนาะจ้ะพี่น้องก็อ่าบ่รู้ว่าเทวดาทางใดเนาะจ้ะเทวดาทางใดอ่าคุณคุณสามีเล็กนี่เองจ้ะคุณสามีเล็กนี่เองอะพ่อใหญ่ไม้เพิ่นก็เข้ามาเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะคุณสามีอันเป็นที่รักของเล็กนี่เองจ้ะขอบคุณหลายๆ Thank you so much Mister Mike <laughs> เลานั่งอยู่ทางข้างเล็กจ้ะขอบคุณหลายๆ Tack så mycket älskling จ้ะ
Mhm.
แล้วเข้ามาโอ้พี่สาวคนสวยของเราก็มาด้วยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่สาวคนสวยของเล็กเนาะจ้าฮัลโหลฝรั่งอ่าฮัลโหลเมียฝรั่งอ่า ไลน์อินอิหยังก่อล่ะฮึ
Mm.
อ่าโอ๊ยน้องเล็กก็เว้าบ่ถูกน่ะอ่านหนังอ่านหนังสือบ่อ่านอ่านหนังสืออ่านหนังสือบ่เป็นบ่ค่อยเก่งฮอลแลนด์จ้ะพี่สาวคนสวยของเล็กที่อยู่ฮอลแลนด์เนาะจ้ะพี่สาวอ่าอันใดน้อมาทันน้องเล็กคนสวยไหนล่ะคลิปอ่าขี้นกเรา <laughs> หยอกๆๆอยากอยากเห็นน้องเล็กอะไปเก็บขี้นกซะแล้วเล็กรู้อยู่อุ๊ยเดี๋ยวๆ <laughs> Baby อ่าอยากเห็นน้องเล็กไปเก็บขี้นกแม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันโดนจ้ะเดี๋ยวบ่ทันโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะการการที่ว่าแล้วก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กอ่าสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆเราให้ครบก่อนเนาะจ้ะพี่น้องหลาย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 ขอบคุณหลายๆจ้ะห้าล้านดวงใจที่ยังอยู่กับเล็กเนาะจ้ะแล้วก็อ่าเข้าอ่าเข้าใจดีน้องเล็กบ่เป็นหยังเอาเท่าที่ทำได้เนาะจ้ะยายยายนุบอกว่าจั่งซั้นเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆถูกแล้วมื้อกี้ว่าซั้นจ้ะแม่นบ่ยายนุจ้ะเล็กเล็กเล็กก็เฮ็ดบ่ถูกจ้ะยายนุจ๋าอ่าแล้วก็ อ่ายายนุก็บอกว่าฮัลโหลเมียฝรั่งสวัสดีจ้าว่าซั่นจ้ะฮัลโหลอ่าเมียฝรั่งฮอลแลนด์เนาะจ้ะพี่สาวคนสวยของเล็กนั่นเองแล้วก็น้องสาวคนสวยสาวภูไทยในในต่างแดนก็สวัสดีจ้าสวัสดีพี่พี่เล็กสวัสดีพี่เล็กขอบคุณมากๆนะจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจพี่เล็กเนาะจ้ะแล้วก็สวัสดีตาดูอ่าสะสวัสดี sorry สวัสดีตานุด้วยจ้าสาวภูไทยในต่างแดนว่าซั่นจ้าน้องสาวคนสวยสวัสดียายนุนำเนาะจ้ะแล้วก็อ่ายายนุอ่ายายนุค่ะสวัสดีจ้าแล้วก็ฮัลโหลอ่าฮัลโหลเมียฝรั่งโอ้ยเล็กเล็กสิอ่าเล็กเล็กสิเว้าประจำเลยเพราะเพราะว่าพี่สาวคนสวยของเล็กนี่คือแบบว่าเล็กเล็กจำได้คือคำหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลฮอลแลนด์เนาะจ้ะฮัลโหลฮอลแลนด์คือสิติดปากเล็กอ่าประจำคือแบบว่าติดในติดในนี่เลยจ้ะเพราะว่าพี่สาวพี่สาวเอื้อยเลามาให้กำลังใจพี่สาวเลามาให้กำลังใจเล็กตลอดจ้ะเล็กตลอดแล้วก็ทุกๆคนเลยจ้ะที่เขามาให้กำลังใจเล็กมันก็เลยกลายเป็นอ่าติดปากนะจ๊ะติดปากคำว่าฮัลโหลฮอลแลนด์นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเล็กขอโทษเด้อจ้ะที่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 น้องเล็กอ่านไปแล้วก็อ่าสาวผู้ไทยในต่างแดนพ่อใหญ่นูสวัสดีจ้าว่าซั่นจ้ะแล้วก็ฮัลโหลฮัลโหลเมียฝรั่งจ้ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะจ้ะจากพี่สาวคนสวยจากฮอลแลนด์นะคะจ้ะแล้วก็อ่าสาวสาวผู้ไทยสาวผู้ไทยในต่างแดนฮัลโหลเมียฝรั่งสวัสดีจ้าเฮียเมียฝรั่งจ้าสวัสดีทักทายกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ฮัลโหลเมียฝรั่งฮัลโหลเมียฝรั่งก็ยกมือโป้โป้โป้ให้น้องเล็กจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้ายายนูก็บอกว่า love สาม love สามโอ้ยเล็กขอบคุณหลายๆจ้าเล็กขอบคุณหลายๆจ้าแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เล็กอยากเล็กอยากเฮ็ดกล้องให้มันให้มันเห็นอันนี้เบิดนะจ้าพี่น้องจ้าเล็กสิเฮ็ดจั่งใดได้ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮาที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้าพี่น้องอ่าอ่าหกอ่าหกหกคนเนาะจ้ะหกหกหกล้านดวงใจหกล้านดวงใจแล้วก็ให้มาแล้วสาม love จ้ะสาม love สาม love ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะเดี๋ยวเล็กสิมาเล็กเล็กสิมาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาอ่าเล็กเล็กสิมาเว้าเรื่องอ่าประสบการณ์การทำงานของเล็กมื้อแรกมื้อแรกของการทำงานของปีนี้เนาะจ้ะของปีนี้แต่ว่าเว้าถึงนะเล็กเฮ็ดมาสามปีแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าเริ่มเริ่มเฮ็ดอีกอีกเที่ยหนึ่งนี่จ้ะพี่น้องโอ้ยอุปสรรคพี่ๆน้องๆจ้ะ มอไซค์ของเล็ก มอไซค์ของเล็กวิบาก อ่า วิบากน้อยของเล็กน่ะ อ่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเล็กเฮ็ดวิดีโอนะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดวิดีโอออกไปรู้สึกว่า โอ๊ย อุปสรรคนี่หลาย แต่ว่าถามว่าถ้าเราคิดให้มัน ถ้าเราคิดให้มันเป็นความสุข เป็นความม่วนในใจของเราน่ะจ้ะพี่น้อง มัน มันก็สิผ่านพ้นไปด้วยดีนะจ๊ะพี่น้อง แต่ถามว่า โอ้โฮ ทุลักทุเลอีหลีจ้ะพี่น้อง ทุลักทุเลแต่ก็ ก็ม่วนจ้ะ ม่วน ม่วนอีหลีจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องจ๋า เล็กอยาก เล็กอยากกลับกล้อง เล็กอยากกลับกล้อง ถ้า ถ้าเล็กกลับกล้องนี่มัน มันสิเป็นจั่งใด พี่ๆน้องๆช่วย ช่วยอันนี้ให้เล็กแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เล็ก เล็กเป็นรู้สึกว่า อ่า บ่ประทับใจปานใด เพราะว่า เพราะว่าใน ใน ในช่วงนี้เล็กอยากให้มันเป็นแนวนอนน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เล็ก เล็กอยากให้เป็นแนวนอนจ้ะ อย่าฟ้าวหนีไปใดเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่นำเล็กโดนโดนก่อนจ้ะ อยู่นำเล็กก่อนจ้ะ อ่า มาฟังเล็ก เล็กเว้า เล็กโม้ โดนโดนเล็กมาเที่ยจ้ะพี่น้อง ก็ อ่า เทวดาเล็กก็นั่งอยู่ทางข้างนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นั่งอยู่ทางข้างนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ทันโดนก็เห็น เห็นเล็กกับพ่อใหญ่จกขี้ตากันจ้ะพี่น้อง จกขี้ตากันอีหลีจ้ะ จ้ะ เล็กขอบคุณหลายๆจ้ะพี่ๆน้องๆจ้ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กเนาะจ้ะ เดี๋ยวเล็กขอ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเล็กสิลองกลับกล้องเบิ่งจ้ะ กลับกล้อง อ่า ในแนวนอนเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง หลับตาเด้อจ้ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม อย่า เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อใหญ่นี่ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยว อืม เล่นเกมแล้ว เล่นเกมแล้วรู้สึกว่าเลา เลา อุ๊ย นั่นน่ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้อง อ่า มันคือเป็นคือว่าล็อกจั่งซี้น้อบาดนี้พี่ๆน้องๆจ้ะ อืม เล็กขอโทษเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เล็กขอโทษเด้อจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเล็กเฮ็ดเบิ่งก่อน อ่า มัน มัน มันโอเคบ่จ้ะพี่น้อง มันโอเคบ่ แต่ว่ามันคือบอกว่าปลดล็อกว่าซั้นจ้ะ ปลดล็อกว่าซั้นจ้ะ อืม Älskling, kan du komma och hjälpa mig? Jag vet inte varför.
Nej, du, du startade videon i fel läge.
Ah, jaså.
So you must have.
Mm. Det är samma.
Mm.
อืม โอเค มันเฮ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะ เพราะว่าเล็ก เล็ก เล็กสตาร์ตจั่งซั้นแล้ว เล็ก เล็ก เล็กเริ่มเฮ็ดแต่จั่งซั้นแล้ว มันก็เลย มันก็เลยน่าสิเฮ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้อง น่าสิเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิกลับไปคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง กลับไปคือเก่าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่า เห็น เห็นแค่ส่ำนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อ เล็กขอโทษหลายๆ ขอโทษหลายๆจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่า กลับมาอีกแล้วจ้ะ กลับมาอีกแล้วจ้ะ <laughs> เสียงหัว เสียงหัวจ้ะพี่น้อง เสียงหัวเราะของนางจ้ะ <laughs> เสียงหัวเราะของนาง เล็กขอโทษขออภัยหลายๆ เอาแบบนี้แหละ สวยแล้ว <laughs> พี่สาวคนสวย <laughs> อ่า ยายหนูบอกว่า ยายหนูบอก หัว อ่า หัวไปขัวว่าซั่น หัวไปขัว <laughs> จ้ะ อ่า ยายหนูจ๋า เล็ก เล็กพยายามที่แบบว่าสิ สิ สิเฮ็ดให้มันไปอันนั้นน่ะจ้ะ เฮ็ด เฮ็ดให้มันไปอันนั้น บาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่า มันได้สตาร์ตแล้ว มัน เฮา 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 เฮาเริ่มเฮ็ดจั่งซั้นแล้ว มันก็เลยคือแบบว่ามันบ่สามารถเปลี่ยนได้แล้วจ้ะ มันบ่สามารถเปลี่ยนได้แล้ว เล็กก็เลย เอ้า กลับมาจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะ กลับมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ อ่า อ่า พี่ <laughs> พี่สาวคนสวยเลยก็บอกว่า เอาแบบนั้นละ สวยแล้ว ดีอยู่แล้ว ว่าซั่นจ้ะ <laughs> จ้ะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจที่ยังอยู่กับเล็กเนาะจ้ะ มาฟังเสียงเล็กเว้าแจ้วแจ้วว่าบ้าบ้องบ้องคือเก่านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อ่า ก็กลับมาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาพากันอยู่ดีสำบายบ่น้อจ้ะพี่น้องจ้า อ่า ตอนนี้ ตอนนี้เล็กก็ เล็ก เล็กอยากมาเว้า อ่า ประสบการณ์การ การทำงานของ ของเล็กมื้อแรกเนาะจ้ะพี่น้อง การทำงานของเล็กมื้อแรกก็ทุลักทุเลอยู่จ้ะพี่น้อง ทุลักทุเลก็คือเล็กลงคลิปไป อ่า ด้วยความที่ว่ามอไซค์ของเล็กน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มอไซค์ของเล็กคือแบบว่า อ่า มัน มันจอดไว้โดนต่อโดนเนาะจ้ะพี่น้อง โดนต่อโดนแล้วก็ แล้วก็เฮา เฮามาสตาร์ทเทื่อหนึ่งแล้วก็เฒ่าแก่ก็ อุ๊ย เฒ่าแก่ก็สุดน่ารักเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สุดน่ารักเลย โทรมาสี่ทุ่มห้าทุ่ม อ่า อาลีรัตน์ว่าซั่นจ้า อ๋อ อาลีรัตน์ ชื่อ ชื่อ ชื่อม่วนนะค่ะ ชื่อม่วนบ่พี่น้องจ๋า อ่า ชื่ออารีรัตน์นะจ๊ะ จ้ะ อารีรัตน์ เธอสามารถไปเฮ็ดงานให้ฉันได้บ่ โอ้ย ด้วยความที่เฮา ด้วยความที่เฮาต้องการเฮ็ดงานอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ด้วยความที่เฮาต้องการเฮ็ดงานอยู่แล้ว เฮาก็บอกว่าโอเคได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็เลย โอเค ตอบตกลงด้วย ทั้งๆที่มอไซค์เจ้าของบ่ได้เช็กจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า มอไซค์ก็บ่ได้เช็ก อันใดก็บ่ได้เช็กความเรียบร้อยจ้ะ มีแต่สิไปอย่างเดียว ถามว่า อ่า การ การที่ว่าเราสิไปเฮ็ดงานนี่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังจ้ะพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่า <laughs> อ่า อ่า อิหยังก็ยานพาหนะของเราน่ะ ยานพาหนะของเราน่ะ มันบ่พร้อมกับเราน่ะจ้ะพี่น้อง มันก็เลย พี่น้องเอ้ย สตาร์ตจั่งใดก็บ่ติด สตาร์ตจั่งใดก็บ่ติด คือเล็กว่าล่ะจ้ะพี่น้อง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง เอามาทักทายขำๆนะจ้ะพี่น้อง เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะที่ ที่เข้ามา เข้ามาทักทายกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กด้วยนะคะ พี่น้องจ้า จ้ะ เสียงจะเจ้ามาคือเก่าหั่นล่ะ ถ้า ถ้าพี่ๆน้องๆสิว่า ถ้าเว้าแบบคือบ้านเฮาเนาะ เฮ้ย มันคือเสียงกระแดะแท้วะ <laughs> ประมาณนี้จ้ะ ไม่ได้กระแดะนะคะพี่น้องจ๋า พูดแบบม่วนๆจ้ะ พูดแบบม่วนๆขำๆกันจ้ะ ซีเรียสมาทั้งวันแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ซีเรียสมาทั้งวันทั้งปีแล้ว วันนี้มาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> มากับแบบบ่เต็มจอดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> มาแบบบ่เต็มจอ โอเคจ้ะพี่น้อง เล็ก โอ้ ขอบคุณ สิบ ล้านดวงใจค่ะ สิบ ล้านดวงใจขอบคุณมากๆจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเล็กขอ อ่า อิหยังก่อนล่ะ อ่านคอมเมนต์ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาให้กำลังใจเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ ขอบคุณยายนุขอบคุณพี่สาวจาก อ่า พี่สาวคนสวยเราจากฮอลแลนด์จ้ะ แล้วก็ แล้วก็น้องสาวคนสวยจากภูไทยในต่างแดน สาวภูไทยในต่างแดนเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า แล้วก็ อุ๊ย สวัสดีค่ะ น้องลักกี้ สวัสดีค่ะ พี่เล็กขอบคุณมากๆค่ะ น้องลักกี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจพี่เล็กเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ อ่า แล้วก็ อ่า พี่สาวคนสวยน้องเล็กทำงานทุกวันไหมคะ อ่า พี่สาวจ้า ไอ้ ไอ้ เล็ก เล็กเฮ็ดงาน เล็กเฮ็ดงาน อ่า จันทร์ถึงศุกร์จ้ะ เล็กเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์ แต่ว่า แต่ว่าถามว่า ถามว่าเล็ก เล็กอยากเฮ็ดควบบ่จ้ะ เล็กอยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า ลูก ตอนนี้ลูกค้ายังบ่มีจ้ะ ลูกค้าบ่มี ลูกค้าใน อ่า อ่า เพราะว่า เพราะว่าคัน คันผมหงอกจ้ะพี่น้อง คันผมหงอก อ่า ลูก ลูกค้าที่ว่าอยู่ อยู่ในแคมปิงน่ะจ้ะ เพราะว่าแคม แคมปิงนี่ก็คือช่วงที่ว่าหน้าร้อน คนสิมาพักร้อนเนาะจ้ะ มัน มันบ่ค่อยมีหลาย เล็กก็เลย เล็กก็เลยเฮ็ดส่ำ ส่ำที่เพิ่นให้มาน่ะจ้ะ ถามว่าเล็กอยากเฮ็ดจ้ะ เพราะว่าเล็กเฮ็ดงานเป็นชั่วโมงจ้ะ ได้ ได้หลายชั่วโมงแฮ่ง ได้หลายชั่วโมงแฮ่งดีจ้ะพี่น้องจ้ะ เล็กขอเถ้าแก่ไปบอกว่า เถ้าแก่จ๋า ขอสันหลายๆชั่วโมงได้บ่จ้ะ คือแบบว่า อ่า ปีหนึ่งเล็กสิได้เฮ็ดงานเทื่อหนึ่งจ้ะ เล็ก เล็กสิได้เฮ็ดงานเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง แล้วก็เล็กสิได้เฮ็ดงานแค่สองหรือสามเดือนจ้ะพี่น้องจ๋า เล็กก็เลยส่งเมสเซจเข้าไปหาเถ้าแก่ช่วงที่ว่าสิ อ่า ช่วงที่ ที่ ที่เล็ก อ่า เถ้าแก่ติดต่อมา เล็กก็บอกไปเลยบอกว่าฉันขอเวลาเพิ่มได้บ่ เพราะว่าปีกายนี่เล็กเฮ็ดงานได้นิดเดียว เล็กเฮ็ดงานได้ อ่า ได้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือ ถือว่า ถือว่ายังน้อยจ้ะ ถือว่ายังน้อย แล้วก็ อ่า ช่วง ช่วงเวลาที่ว่าเล็กเฮ็ดงานน่ะ เล็กก็อยากเฮ็ดให้มันเต็มที่เนาะจ้ะ เล็กอยากให้เต็มที่ แต่ว่า แต่ว่าเถ้าแก่ก็คือแบบว่าเขา เขา เขาให้เรามาแค่ส่ำนี้น่ะจ้ะ ให้ ให้ชั่วโมงเรามาส่ำนี้ แต่ว่าเล็กน่ะคือต้องการ เล็กก็เลยได้ เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าถ้าเธออยากเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดชั่วโมงเพิ่ม เพิ่นก็เลยยื่นข้อเสนอเธอตัดหญ้าได้บ่ เล็กก็เลยบอกว่าตัดได้จ้ะเพราะว่าปกติแล้วเล็กก็ตัดหญ้าอยู่นำบ้านจ้ะตัดหญ้าเฮ็ดอิหยังอยู่นำบ้านเป็นปกติอยู่แล้วเล็กก็เลยบอกว่าเฮ็ดได้จ้าเฮ็ดได้เฮ็ดได้แล้วก็เธอทาสีได้บ่เฮ็ดได้จ้ะเล็กรับเลยบอกว่าทุกอย่างเล็กเฮ็ดได้จ้ะเล็กเฮ็ดได้ทุกอย่างเพราะว่าอ่าเพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้เล็กสามารถที่เอาเอาง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กสามารถกอบโกยได้สามารถเฮ็ดเงินได้ช่วงนี้จ้ะช่วงแค่ระยะแค่สามเดือนจ้ะพี่น้องเฮ็ดอิหยังเล็กก็ยอมเฮ็ดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็ได้เห็นเล็กไปตักขี้นกจ้ะพี่น้องจ้ะทั้งตักขี้นกแต่ล้างล้างส้วมก็เป็นปกติอยู่แล้วเนาะจ้ะการการทำความสะอาดจ้ะการทำความสะอาดก็เป็นปกติอยู่แล้วการที่ว่าไปตักขี้ตักเยี่ยว <laughs> ตักนี่แต่ว่าตักขี้นกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนจ้ะเล็กเล็กบ่ได้ตั๋วพี่น้องจ้าพี่น้องจ้ะที่ว่าเล็กเฮ็ดคลิปไปนะอ่าปีกายนี่เล็กเล็กบ่ได้เอาไปลงเล็กบ่ได้ไปถ่ายจ้ะแต่ปีนี้พี่น้องจ้ะเห็นแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นแน่นอนจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องเล็กก็เว้ามาโดนแล้วเดี๋ยวเล็กขอขออ่านคอมเมนต์พี่ๆน้องๆของเฮาก่อนเนาะจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะสิบเอ็ดล้านดวงใจเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะอ่าโอ้ยมาหลายคนแล้วเล็กขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะอ่านทันบ่น้อเล็กก็แฮ่งเป็นคนอ่างึกๆงักๆมันเป็นงึกๆงักๆมันเป็นอยากได้จักกัก <laughs> พี่น้องจ๊ะปลดปล่อยอย่าซีเรียสผู้ใดสิว่าเล็กบ้าๆบ้องๆเล็กก็ยอมรับจ้ะบ้าๆเป็นบางครั้งบางคราวเวลาซีเรียสก็ซีเรียสจ้ะเวลาปลดปล่อยก็ปลดปล่อยมันไปจ้ะโอเคจ้ะขอบคุณจ้าน้องลักกี้จ้าน้องลักกี้สวัสดีจ้าให้หัวใจตุ๊บป่องมาแล้วก็ให้หัวใจ Wi-Fi มานะคะขอบคุณค่ะแล้วก็น้องลักกี้ก็บอกว่ายายนูสวัสดีจ้าจากน้องลักกี้ของเฮาเนาะจ้าแล้วก็โอ้ยน้องไม้สวัสดีจ้าน้องไม้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณเด้อจ้าพี่เล็กขอบคุณหลายๆพี่พี่เล็กบ่ค่อยได้ไปหาพี่ๆน้องๆเฮาอีหลีจ้าพี่เล็กก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะณจุดนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็อ่าสวัสดีสวัสดีสาวใหม่จ้าจากจากจากน้องลักกี้นะจ้าแล้วก็ให้หัวใจตุ๊บป่องมาสองดวงนะจ้าแล้วก็อ่าโอ้ยบาดนี้ตายตายตายแล้วอีพ่ออีแม่เอ้ยบาดนี้เป็นภาษาอังกฤษมาจ้ะสวัสดีสาวสาวเล็กว่าซั่นจ้ะ <laughs> สวัสดีสาวเล็กแต่แต่อ่านออกนะจ๊ะแต่อ่านออกตอนนี้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะอ่าแล้วก็สาวใหม่ก็สวัสดีพ่อใหญ่ดูนะจ๊ะจ้ะอ่าฮัลโหลอ่าฮัลโหลเมียฝรั่งจ้ะฮัลโหลเมียฝรั่งอ่าฮอลแลนด์พี่โอ้ยเล็กเล็กถนัดเล็กถนัดอีหลีฮ่าฮ่าไม่กระแดะ <laughs> ค่ะน่ารักว่าซั่น ไม่กระแดกแต่น่ารักจ้ะ จุ๊บจุ๊บว่าซั่นให้จุ๊บจุ๊บมาพร้อมเด้ จ้ะ
Ha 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 ha.
เฮ้ย
Tjup, tjup.
นี่ให้จุ๊บจุ๊บว่าซั่น จุ๊บจุ๊บว่าซั่นทางพี่บอกว่าทางทางพี่บอกว่าจุ๊บจุ๊บว่าซั่นจุ๊บจุ๊บอืมจุ๊บจุ๊บเมียบ่ได้จ้ะอ่ามาดามอ่ามาดามบ้านนาสวีเดนโอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีเล็กขอบคุณมากๆค่ะที่ที่เขามาให้กำลังแรงใจเล็กเนาะจ้ะเล็กขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าน้องเล็กว่าซั่นจ้าสวัสดีค่ะแล้วก็มาดามบ้านนาสวีเดนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีรอบๆบ้านเนาะจ้ะอ่าขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่เขามาให้กำลังแรงใจเล็กก็ทักทายกันไปยาวๆเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้สวีเดนของเฮาเนาะจ้ะมาดามมาดามบ้านนามาดามบ้านนาสวีเดนอ่าสวีเดนบ้านเฮาก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วเนาะจ้ะเล็กนอนบ่หลับจ้ะเล็กนอนบ่หลับเล็กก็เลยเว้ากับพ่อใหญ่ก็เลยขอพ่อใหญ่บอกว่าคุณๆว่าซั่นฉันขอไปทักทายเฮ็ดเฮ็ดไลฟ์ทักทายพี่ๆน้องๆเฮาได้บ่เลาก็เลยบอกว่าเอ้าเฮ็ดติแล้วว่าซั่นเล็กก็กินข้าวเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องกินข้าวเสร็จแล้วเล็กก็เลยเอ้าๆโอเคเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วก็อ่าขนาดเล็กเล็กเล็กเคยไลฟ์แล้วเดะจ้ะเล็กเคยไลฟ์ประมาณอ่า สามสี่ หรือ สี่ห้าแล้วปะประมาณนี้เล็กยังเฮ็ดกล้องผิดจ้ะพี่น้องเล็กเล็กตั้งกล้องผิดจ้ะเล็กก็ขอโทษหลายๆปกติมันสิเป็นแนวนอนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะปกติสิเป็นแนวนอนแล้วบาดนี้กลายเป็นแนวตั้งกัน <laughs> เล็กก็ขอโทษหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะอ่าโอเคจ้ะเล็กขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็มาดามอ่ามาดามบ้านนาสวีเดนสสวัสดีทุกคนทักทายทุกๆบ้านนะคะแล้วก็แม่แม่ลูกสองโอ้แม่ลูกสองสวัสดีจ้าพี่เล็กขอบคุณมากๆนะจ้าขอบคุณมากๆสวัสดี